ผู้บัญชาการ ท่านผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านนะครับวันนี้ก็ อีกวันหนึ่งที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมาได้แถลงผลงานในรอบที่ผ่านมาประมาณสักยี่สิบวันเนี่ยนะครับซึ่งทาง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ได้รับคำสั่งจากท่านผบตรนะครับให้เร่งกำชับ ในการสกัดกั้นรวมถึงหน่วยงานที่บูรณาการด้วยกันมีทั้งปปส ศุลกากร กอรมน นะครับกสรพ ที่เข้ามาร่วมกันทำงานในในเรื่องการข่าว ทั้งทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งบางเคสนี่ก็เป็นเคสที่ ที่เคสเก่าที่เราเอาเข้ามาทำนะครับที่ยังไม่หยุดทำงานแล้วก็มีเป็นเคสใหม่ด้วยในการลำเลียงขนยาเสพติดเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เข้าสู่ตอนในนะครับวันนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดสิบสามคดีนะครับเป็นรูปของการยาบ้าประมาณสิบเจ็ดล้านเม็ดนะครับ มียาไอซ์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแล้วก็มีเคตามีนประมาณเก้าสิบกิโลกรัม นะครับที่เรา ได้ทำการจับกุมมาของกลางทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับบางส่วนก็ได้เราได้นำส่งรีบนำส่งไป ตรวจพิสูจน์นะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยก็ขออยากจะนำเรียนสื่อมวลชนถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า ของกลางทั้งหมดเนี่ยกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับไม่ได้เก็บไว้นะครับพอจับได้เราก็นำดำเนินการส่ง เข้าไปตรวจพิสูจน์เลยนะครับเราเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นว่าไอ้เรื่องการที่เป็นห่วงและกังวลในการของยาเสพติดที่จะหมุนกลับเข้ามาสู่ตลาดนี้เนี่ยเราไม่เป็นไปไม่ได้นะครับที่เรา เราส่งส่งไปหมดตรวจพิสูจน์ทั้งหมดนะครับ
การตำรวจแห่งชาติครับผู้บัญชาและก็สื่อมวลชนทุกท่านครับ กองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดนะครับจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคดีนะครับโดยคดีแรกเป็นการจับกุมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับผู้ต้องหาสองคนของกลางยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดไอซ์สองร้อยกิโลนะครับคดีที่สองจับในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเช่นกันครับผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าหนึ่งล้านเก้าแสนเม็ดครับคดีที่สามครับจับกุมที่พยุหคีรีครับเป็นของกลางยาบ้า หกล้านเม็ดนะครับผู้ต้องหาสองคนนะครับและขยายผลมาจับเพิ่มอีกห้าคนที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ และคดีต่อไปครับเป็นคดีสุดท้ายที่จับกุมเมื่อ เมื่อเช้านี้ครับเป็นผู้ต้องหาหนึ่งคนครับของกลางเป็นยาไอซ์หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับคดีทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการขยายผลมาจากคดีเก่าครับ
การตำรวจปราบปรามยาเสพติดสอง มีผลการปฏิบัติการจับกุมนักบินสายสั้นนะครับรับส่งยาทางแถบชายแดนโดยเฉพาะจำนวนสามคดีนะครับโดยคดีแรกเนี่ยจับที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับคดีที่สองที่สามจับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรวมของกลางทั้งสิ้นหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเม็ดครับ
ครับเรียนผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับปสสามนะครับเป็นการจับกุมทั้งหมดทั้งสิ้นสี่คดีนะครับคดีที่หนึ่งเป็นการจับกุมเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดข้ามชาตินะครับผ่านระบบโลจิสติกของท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับเป็นยา เป็นเคตามีนจำนวนทั้งสิ้นประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับส่วนคดีที่สองเป็นยาบ้า อีกจำนวนหกล้านเม็ดนะครับแล้วก็คดีที่สามเป็นยาไอซ์จำนวนห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับส่วนคดีที่สี่เป็นยาไอซ์ ยี่สิบสองแล้วก็เคตามีนอีกห้าสิบกิโลกรัมขอบคุณครับ
ทางสำนักงานปปสได้ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับในการสืบสวนขยายผลจับกุมนะครับในเครือข่ายยาเสพติดนะครับนอกจากจะจับกุมผู้ต้องหาและพร้อมของกลางแล้วนะครับเราก็จะขยายผลนะครับสืบสวนทางด้านการเงินนะครับเพื่อขยายผลจับกุมเครือข่ายและก็ผู้อยู่เบื้องหลังต่อไปนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับสายด่วนหนึ่งสามแปดหกแจ้งเบาะแสยาเสพติดครับขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้เราก็พยายามสกัดกั้นยาเสพติดที่จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยนะที่เข้ามาจำนวนเยอะมากเป็นที่สังเกตตอนนี้ที่เข้ามาเลยเนี่ยมัน ใส่ในรถเลยไม่มีการปิดหรือปิดหรืออะไรเลยนะครับปกติก็มีอยู่เคสเดียวที่จำนวนหกล้านเม็ดที่ใส่โดยรถพืชผลทางเกษตรมาเนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยที่เข้ามาก็ใช้เส้นทางหลบเลี่ยงเส้นทาง สำรอง นะฮะที่มาไม่ใช่เส้นทางหลักนะฮะเส้นทางรองมาเข้ามาเข้ามาตลอดเวลาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการบูรณาการกันอย่างที่ที่ทราบแล้วนะครับทั้งทั้งตำรวจเองก็ตามตำรวจบชปสตำรวจภูธร นะครับทางทหารทางกรมนทางสรพ และทหารทางกองทัพภาคต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีปปส แล้วก็ศุลกากรที่ร่วมมือกันบูรณาการกันข่าวกันนี่ซึ่งเราทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลาแล้วซึ่งเราได้ได้ได้จับกลุ่มได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่ายาเสพติดมันเพิ่มขึ้นนะนะแต่ว่าเราเราทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นดีกว่าเราก็ได้มีการจับกลุ่มได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ